บรรยากาศหน่อยเราอยู่ที่ pi coffee เมนูอาหารนะเพื่อนๆนี่ นี่ เมนูอาหาร หลากหลายนะครับ คุกกี้คุกกี้ นี่ก็เป็นเมนู น้ำนะฮะ ป้ายก็สวยงาม นะ สวยงามอ่ะ เพื่อนๆร้านก็สวยงาม อืม บรรยากาศ ฟังเพลง อ่า นี่จานเอ๊ะนั่งอยู่นู่น จานเอ๊ะนั่งอยู่ ต้นไม้ติดกับโรงแรม แอล ทู ที่เราพัก โอเคแสงสีไฟสวยงาม เดินชมบรรยากาศนะนี่ สวยงามต้นไม้ นี่อีกห้องหนึ่ง โอ้ ห้องประชุมได้เลย โอ้ โต๊ะนั่ง เออ อยู่ติดกับโรงแรม แอล ทู นะเพื่อนๆ แอล ทู Hotel อ่ะมีซุ้มนั่งด้วย เออ บรรยากาศ นะครับเดี๋ยวก็มาส่งอาจารย์เอ๊ะ อาจารย์เอ๊ะนั่งนะฮะ เครียดกับงานอาจารย์เอ๊ะมาผ่อนคลายฮะ เดินหน่อย นี่ก็เป็นหมู่บ้านเนี่ยเพื่อนๆเขาก็ดีไซน์เป็นเอ่อร้านกาแฟ ครับ pi coffee อืม สวยงามสวยงามหมู่บ้าน อ๋อนี่ก็โรงแรมที่เราอยู่เนี่ย เราพักอยู่ที่นู่น อืมหมู่บ้านเพื่อนๆ อืมต้นไม้ อืม เขาจัดแบบโรมันเหรอ แบบโรมัน เออ นี่น้องเป็ดกับกับน้องกระต่าย นี่ น้ำพุน้ำพุ อืมนี่ก็อีกหลังหนึ่ง เฮ้ชอบจริงๆแบบโรมันเพื่อน นี่ก็โซนห้องน้ำเนาะโอเค มาแล้วเดินทั่วนะครับนี่โซนห้องน้ำ เออ เออชอบนี่ไผ่ไผ่ชมไผ่ก็หน่อย ไผ่จีนป่ะนะ ไผ่จีนอ่ะโอ้ เออใต้ไผ่ ใต้ไผ่ลูกค้านั่ง บรรยากาศ นี่นั่งใต้ไผ่ ลมกำลังมาเพื่อนๆอืมซุ้มนั่งนะ ซุ้มนั่ง ไผ่สวย เออ สวยงามอ่ะก็ นี่ หินนี่ไผ่ ไผ่จีนนะ โอเค ไม้ล้อมสวยงามนี่เราเดินออกมาก็ เข้าโรงแรมเลยเพื่อนๆเข้าโรงแรมเลย รถป๋าจอร์จอินดี้จอดอยู่ เราพักอยู่ที่ แอล ทู Hotel นะฮะ ก็ติดกับรู้ว่าติดกับศาลากลางของไอ้ ศาลากลางสนามกีฬาจังหวัดเนาะไม่มันเป็นสนามกีฬาจังหวัด อ่ะเดี๋ยวเรา ไปชิมกาแฟหน่อย pi coffee เออบรรยากาศกำลังร่มตอนนี้ประมาณ ห้าโมงเพื่อนๆแดดยังไม่ลงเลยนะ อืม สวยงามสวยงาม ร่มรื่นด้วยต้นไม้ โอ้ ร่มรื่นด้วยต้นไม้นะครับ จัดแบบโรมันอ่ะจนเอ๊ก็นั่งเนี่ย ผ่อนคลายนะฮะก็รีวิวจากป๋าจอร์จอินดี้เล็กๆน้อยๆนะฮะบรรยากาศร้านกาแฟไปทั่วทิศเที่ยวทั่วไทย เออบรรยากาศของร้าน กาแฟเผื่อเป็นไอเดียสำหรับเพื่อนๆนะครับ นั่งทานแล้วก็เห็นมิติของร้าน กาแฟ สวยๆ
กาแฟมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองชิมหน่อยเนาะ
จากของร้านอ่ะเป็นกาแฟหอมกรุ่น เราไม่น้ำตาลนะเป็นไอ เมคาโน่เย็นไม่น้ำตาลนะฮะ หอมรีวิวจากป๋าจอร์จอินดี้ขอบคุณครับ ร้าน pi coffee สวัสดีครับป้า